มาแล้วค่ะ ลูกค้าใครรอโปรรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเสริมผมบางค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีปัญหาศีรษะล้านศีรษะบางนะคะ ลูกค้าวันนี้เรามีอยู่ 2 แบบด้วยกันแบบนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะเป็นแบบหน้าม้าซีทรูแบบนี้ค่ะนี่นะหรือว่าใครไม่อยากได้หน้าม้าเรามีหน้าแสกนะคะ ลูกค้าเป็นแบบแสกแบบนี้ รุ่นนี้ความยาวประมาณ 12 นิ้วค่ะ เน้นแสกนะคะ ลูกค้าก็คือ fix แสกแบบนี้เลยนะใครที่แบบนะคะ ลูกค้ากลัวใส่ไม่เนียนเนียนแน่นอนค่ะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยนะคะที่เราทอแสกมาแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการทอก๊อปปี้หนังหัวเห็นไหมนี่นะคะลูกค้านี้เราก็ใส่เป็นแบบหน้าม้าแบบนี้พอใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าใส่ปุ๊บนะคะ ลูกค้าเราสามารถหวีตัวนี้เข้ากับผมเราได้เลยนะคะใครที่ผมสีอื่นสามารถทำสีได้แต่ว่าความสวยงามอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็ฝีมือของช่างด้วยนะคะพี่บิวเดี๋ยวลองถอดตัวนี้หน่อยนะคะเราจะโชว์ว่าบนศีรษะของมันเนี่ยเป็นแบบไหนนะถอดเลยค่ะนี่เปิดกิฟได้เลยนะรุ่นนี้เนี่ยมีกิฟติดที่ฐานนะคะ ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะว่าแบบคือกลัวแล้วไปติดไม่ได้นะคะ ติดได้แน่นอนค่ะนี่นะคะด้านบนนะคะ ลูกค้าให้ดูค่ะ มีปัญหาศีรษะแบบนี้นะคะอาจจะล้านเยอะกว่านี้ก็ได้ หรือว่าบางมากกว่านี้ก็ได้เห็นไหมคะลูกค้าบางท่านเนี่ยล้านเยอะประมาณนี้ติดได้ไหมติดได้ค่ะเพราะว่าฐานเนี่ยมันปิดนะ แบบนี้แล้วก็ตัวผมเนี่ยเราติดปุ๊บแล้วก็หวีเข้ากับผมเรานะเมื่อกี้ใส่ให้ดูเป็นแบบหน้าม้าแล้วอันนี้ก็คือผมบางแบบนี้เนาะหรือว่าใครที่แบบต้องการปิดหงอกอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้เราลองมาดูแบบหน้าแสกบ้างว่าเวลาใส่มันจะเป็นแบบไหนนะคะลูกค้าเห็นไหมใส่เข้าไปปุ๊บแบบนี้ค่ะ วางให้ตรงตำแหน่งต้องหวีนิดนึงนะคะนี่นะคะ ลูกค้าใส่ปุ๊บนี่นะคะ ลูกค้าหวีมันเข้ากับเราค่ะ ด้านหน้าด้านหลังนะ อันนี้คือมันยังไม่ได้ติดกิฟนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราติดกิฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้ามันก็จะสวยแล้วก็ดูธรรมชาติค่ะ เห็นไหมถ้าใส่แบบแสกก็แบบนี้ค่ะเห็นไหมนะคะลูกค้าใส่ปุ๊บมันจะทำให้ผมเราเนี่ยดูหนาขึ้นนะด้านบนส่วนที่มีปัญหาก็จะหายไปนะสำหรับรุ่นนี้เป็นเสริมผมบางผมแท้100%ค่ะเห็นไหมเรามาดูเห็นไหมถ้าเป็นหน้าม้าออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกได้2แบบเลยว่าพี่คะหนูเอาหน้าแสกนะ หรือว่าจะเอาเป็นหน้าม้านะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะนี่นะคะ ลูกค้าผมสวยแบบนี้ค่ะ ผมแท้100%นะสีดำธรรมชาตินะปกติรุ่นนี้ขายอยู่ที่ 6,990 บาทค่ะ ใครสนใจนะเลือกได้เลยว่าเอาหน้าม้าหรือว่าหน้าแสกนะคะ ลูกค้าผมแท้แบบนี้จัดเลยค่ะโปรนะคะ ลูกค้าเหลือเพียงนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเราเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะเรามีแค่อย่างละชิ้นนะเลือกได้เลยว่าจะเอาหน้าม้าหรือว่าหน้าแสกนะจัดไปเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้โปรพิเศษเพียงนะคะ ลูกค้า 3,500 บาทนะชอบตัวไหนสั่งเลยนะคะ ลูกค้าจะเอาหน้าม้าหรือว่าหน้าแสกค่ะนี่สวยผมสวยทั้งสองตัวนะ ผมแท้100%นะคะตอนติดปุ๊บเสริมความมั่นใจพอถอดปุ๊บเห็นไหมคะลูกค้าเราก็มีปัญหาแค่เอาได้ตัวนี้เนี่ยมาปิดแบบนี้ค่ะก็จะเพิ่มความเนียนค่ะ ชอบนะคะ ลูกค้าสนใจสั่งเลยค่ะ ID Line @hiyu888 นะมีพร้อมส่งเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารับเลยค่ะโปร 3,500 บาทกับผมแท้100%แบบนี้เสริมผมบางทอแสกแบบนี้ด้วยก๊อปปี้หนังหัวนะคะ ลูกค้าเหมือนจริงเห็นไหมนะสนใจรีบสั่งนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเราลดวันเดียวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะ ลูกค้าต้องรีบหน่อยนะนี่นะคะ ผมสวยมากนะคะ พร้อมส่งพรุ่งนี้เลยค่ะนี่